สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม gorebox แล้ววันนี้ผมจะต้องมาส่งของขวัญให้กับเพื่อนของผมเอง นี่อันนี้เลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมจะไปส่งของให้เพื่อนกันดีกว่า
มะลิแชนแนล
ลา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 วันนี้มันช่างเป็นวันที่แสนสนุกเหลือเกิน ก็ถ้าใครเข้ามาคลิปนะครับดูให้จบเลยเฮ้ยนั่นใครครับเฮ้ยคุณใครเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยซอมบี้เหรออู้ซอมบี้มาตามมาอยู่ เฮ้ยแล้วเพื่อนคนนั้นช่วยเราได้เปล่าโอเคคือมาแล้วเพื่อนมาเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนด้วย ไป ไป เอ้ยซอมบี้ไป ตรงนั้นแหละ เฮ้ยมันเหลืออีกตัวหนึ่งก่อนวิ่งลงไปเลยวู้ เฮ้ยมาตามมาอีกเหรอแล้วเพื่อนน่ะได้ไปกินแล้วเหรอ ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังวิ่งเกียร์หารีบนี่โอเค
แล้วเออ
เฮ้ย <laughs> ตกน้ำตาย
อ๋อ ไปไหน
เราต้องไปหาบ้านเพื่อนก่อนอันดับแรกผมว่าเพื่อนจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า หรือเพื่อนอาจจะถูกซอมบี้กินไปแล้วนะครับโอเคโอ้ยไหวไหมนั่นน่ะซอมบี้ตีกลับแล้วก็ งั้นผมไปก่อนนะทุกคนโอเคครับโอเคน่าจะห้องนี้ละมั้ง ไปต้องรีบไปนะผมเดี๋ยวซอมบี้ตามมา ปิดประตูเลยผมว่าปิดประตูแล้วจะช่วยเราอยู่นะ เสียงอะไรอ่ะ ผมหวังว่ามันจะไม่เจอผมนะ ได้เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน โอเคพี่นี่ของขวัญของพี่นะ ขอบคุณนายมากเลยนะเพื่อน ที่ส่งของขวัญให้ฉันน่ะใส่เลย ฮบ <laughs> หน้านายตลกมากเลยแหละ ปิดประตูละ โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ ทุกคนเสียงอะไรเฮ้ย ใครตดใครตด ปีโม่ผมไปก่อนนะ เดี๋ยวผมไปส่งขวัญให้คนต่อโอเคจุบ จุบ โอ้ยตกโอ้ย เจ็บจัง เฮ้ยซอมบี้วิ่งวิ่งผมหวังว่าซอมบี้จะตามผมมาไม่ได้นะครับเราต้องหาของขวัญใหม่ตามมาที่ว่าอูมันตามมาเยอะเลยทุกคน ผมว่าผมต้องรีบเข้าบ้านหลังนี้แล้วแหละ ไป จุบจุบจุบ โอเค
จะหยิบของขวัญมาวะเนี่ย
เฮ้ยผมส่งของขวัญให้แล้วหนึ่งคนตอนนี้ต้องหาของขวัญเพิ่มแต่ผมไม่รู้ว่าของขวัญอยู่ไหนอะดิ
ของขวัญน่ะ
ซันตี้เอาไม่ไหวอะ ผมวิ่งมาไกลมากแล้วเนี่ยซอมบี้มันยังตามผม
โอ้ยโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ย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 ลุกดิลุกลุกโอ้ย
โอ้ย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 
โดน
กระโดดไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหโดนลุมโดนลุม นี่ไงล่ะผลของการมาส่งของขวัญในช่วงปีใหม่ ฉันต้องลำบาก
โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยลุกคุณไม่ได้
จากซานต้าแล้วนี่เตะหัว
โอ้ยเตะโอเคเดี๋ยวเกมน่าจะต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาเกิดอีกรอบหนึ่งแล้วนะเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันมีของขวัญอะไรใหม่หรือเปล่าโหเป็นโกดังใส่ของเอ๊ะจะว่าไปผมเฮ้ยคอยขึ้นไปดูหน่อยดีกว่าเผื่อมีที่แอบ ขี่ขึ้นไปที่สูงสุด ว่าเจออะไรกันมาดู อึ๊บ โอ้ยขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ยมีคนนั่งอยู่ข้างในพี่ช่วยผมด้วยพี่ เหมือนเขานอนอยู่นะเฮ้ยพี่ออกมาหน่อยผมพี่มาช่วยผมหน่อย เฮ้ยพี่ไม่ได้ยินผมหรอสงสัยเขาไม่ได้ยินผมนะ สิมีทางไหนบ้างขวาร้าย ซ้ายดีฮึบเฮ้ยทุกคน ของเฮ้ยดูนี่มันคืออะไรมันคืออะไร ปึ๊บอุ้ยปืน เอ้
เออ
ยได้ปืนโอเคตรงนี้มีกระสุนดูนะเก็บไปนี่ผมก็มีอาวุธสู้กับซอมบี้แล้วแล้วผมจะต้องลงไปยังไงอะ
แล้ว
เอาล่ะเราเริ่มไปตะลุยซอมบี้กันเลยดีกว่าเฮ้ยยังไงเจอแล้วหนึ่งตัวออกมาดิโอ้โห มา นี่ โอ้ยล้มล้มล้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอึดจัดอึดจัดไม่เป็นไร เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง ยิงไปเลยเป็นไรปะ อุ้ยไม่เป็นไรครับ ยิงไม่โดนไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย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 ยิงตัวไม่เป็นไรเลย แต่มันยืนนิ่ง มันตายแล้วเปล่าคนสองคนนี้ตายเลย นี่ไง นี่ไงต้องยิงใกล้ๆเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอึดจัดสามนัดยังไม่ตาย สี่นัดแล้วมั้งโอ้ไอตัวนี้ไม่ตายเหรอ โอ้ยแขนขาดแล้วก็จริง ยิงไปเลยหลายๆนัดโอ้โหกระสุนหมดไหมเนี่ยตัวนี้อึดมากทุกคนหวังว่ามันไม่ลุกขึ้นมาอีกนะ แล้วเป็นตรงนี้มีคนตายเหรอ มันมีซอมบี้ที่ไหนไม่รู้มาสนุดอันนี้ตาย จบเลเวลที่1ครับผม ถ้างั้นเราไปเลเวลที่2กันเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอถึงแค่เลเวล2ก่อนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในด่านโอ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยมันมาแล้วเหรอโอ้โหผมยังไม่ทันตั้งตัวมันก็มาแล้วเอาเลยไงทุกคนผมไม่ได้หยิบอาวุธมา หนีก่อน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  โอ้ย มาแล้วมาแล้วแล้วก็ของโอ้โหสองทางมาเยอะมากไปไปไป ไปไม่ต้องมาขวาง ไม่ต้องมา ยิงยิง ด่านที่ใช้กระสุนได้ไม่กำจัดนะ เอ้ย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 อู้ตาย ตายอยู่ดี โอ้โหมันโหดมาก โอเคผมจำได้ว่าโอ้ ทางนี้ก็มา แล้วกล่องของขวัญอยู่ไหนอะทุกคนผมไม่รู้ว่าเราต้องฆ่าซอมบี้สักตัวหนึ่งก่อนถึงของขวัญจะออกมาโอ้ยไอตัวฟีดก็มา เฮ้ยปืนผมทุกคนโอเคอยู่นี่ปุ๊บ โอ้ยไอ้เจ้าซอมบี้ฟีดดิ เฮ้ยโอเคโอ้ยซอมบี้
โอ้ยวิ่งมา
โอ้โหยากมากนี่แค่ด่านสองนะทุกคนแต่เหมือนว่าด่านเนี้ยเราต้องฆ่าซอมบี้ก่อนถึงจะมีกล่องของขวัญออกมานะ
เอาดิ
แต่ตอนนี้ผม
เฮ้ยตัวนี้มันเก๊กเหรอเดี๋ยวก่อนโอ้ย
โอ้ยโอ้โห น่าจะ
มันดักมุมมันเป็นโจรมุมตึก
มัน โอ้โห ค่อยๆเดินไป โอ้ยเฮ้ย ตกใจเฮ้ยยังไม่ตายเหรอเฮ้ยดียังไม่ตายเหรอ โอ้โหแล้วตรงนั้น้
โอ เต็มเลยวิ่งกันพล่าน
จีกันฟาดโอ้ย
ข้างหลังเอาล้มอีกแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้โหตบหัว
ยากมากยากมากเจ้าตัก
ตบหัว
แกลองเล่นไหม
ไม่เอา
ยากมาก
นี่ขนาดไม่ใช่กลางคืนนะครับเนี่ย
ด่านสองนะทุกคนยากจัดเลยตอนนี้คือผมต้องรีบไปหยิบปืนมาจัดการพวกมันก่อนปืนมันอยู่ตรงนั้นน่ะผมจำได้เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
หานี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้
เก็บดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ช็อตมันช็อตมัน
ช็อตโอเค
เอ อ
โอ้ยแล้วมันเยอะมาก เอา โอเค
ไป
เอายิงไม่ได้ยิงโอ้ย โอ้
โอ้ยไม่รอดดูตัวดิแดงแป๊ดเลย
ย ไม่รู้โอ้ โห มาตอนนี้ผมจะให้เจ้าตากเล่นนะครับดูกันว่าเจ้าตากจะได้เล่นดีๆหรือเปล่า
มาดิมาดิพร้อม
ระวังนะเจ้าตาก
วอร์มหมัดวอร์มหมัดมา นี่กันได้มาดิ
ระวังนะมันวิ่งมาทางกลางขวาได้
ซ้ายขวาก่อน
ฉันเห็นมันมา
เดี๋ยวนะ มันเป็นซอมบี้มุมตึกแล้วก็เป็น คนมุมตึก คนมุมตึกคนมุมตึกโอ้โหไม่เหลือ
แกใส่แคปเหรอ ไม่เหลือทำ
ไม่เหลือ เตะเตะโอ้โห
โอ้ยอู้ ยเจ้าตากไม่ไหว
สู้มันไม่ได้จริง
คือตอนเราเกิดมานะผมมันมีปืนช็อตกันให้อยู่แต่ผมดันไม่รู้ว่าแมปนี้มันโหดมาก
มาละ
รีบวิ่งเฮ้ยนี่ไงปืนมันอยู่ตรงมุมอ่ะอยู่ตรงมุม
เดี๋ยว
แล้วปืนอยู่ไหน
ปืน
เฮ้ยนี่ไงปืนมาแล้วไอ
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรง
้
มุมต้นไม้นะมันมืด
มือโอเคไม่ต้องรุกไหวเปล่าเอ้ย
อ๋อ ยิงหัวดิยิงหัว เฮ้ย
ไม่ตายเหรอ
สามดิเฮ้ยสามดิ
เอ้ย
เออ นั่นแหละเรียบร้อย
โอ้ยตายไหน
ตัวนี้ไม่รอดแล้วในบ้านเมื่อกี้เปล่าเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย หนึ่งอัน
เมื่อกี้มาไม่เจอ ได้แล้ว
ทำไมผมว่าเราต้องจัดการซอมบี้หมดก่อนหรือเปล่าไปเราต้องไปส่งของขวัญตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ไง
โอ้รอตั้งนานแล้วโอ้ซอมบี้สุดๆเลยขอบคุณมากซานต้า ได้คุกกี้
ฉันอยากกินอีก เอ้า อยากกินอีกเหรอเดี๋ยวฉัน
รอตั้งนานเสี่ยงชีวิตมายืนรอของขวัญแต่ได้คุกกี้นี่นะ เอานี่อีกอันนึง
อันนี้อันนึงมีอะไรคืออะไรครับเฟรนช์ฟราย
เจอแล้ว เป็นไฟ เป็นไฟเนี่ยกลิ่นแรงพอสมควรอาจจะมี กลิ่นแรงพอสมควรนะนายรีบกินไปนะเพื่อนเดี๋ยวมันจะส่งกลิ่นแรงไป
อิ่มแน่ <laughs> โอเค
ขอบคุณนะบ๊ายบายขอบใจมากเลย
นี่มิสเตอร์บีสปะเนี่ย
มีใส่แว่นด้วย
จิมมี่นี่หว่าทำอะไรตรงนี้โอ้โหจิมมี่โดนพิษ โดนซอมบี้กิน โอ้โหซอมบี้3ตัว เฮ้ยผมคิดว่ามันหมดแล้วนะทุกคนเอาไง
เฮ้ย นั่นไงไอ้นั่นมันกินเฟรนช์ฟราย ไอ้
โอ้ย
ผมขอโทษผมจะเอาไว้กินพรุ่งนี้ตอนเช้าเลยเก็บเอาไว้ในตู้เย็นมันยังต้องกินอีกเหรอ
โอ้ย
แน่ดีนะบอกให้รีบกินเนี่ยเดี๋ยวเก็บคุกกี้ไว้ตรงเท้าอีกดู นั่นไง เหลือยังจะเหลือไว้อีกเหรอ
โอ้ย
เอาโดนข่วนโดนข่วนไหน
ผมสุมเอ็นขาด
แล้วเราก็ไปติดกับมันด้วยนะโอ้โหซอมบี้สวก ฉันได้กินเฟรนช์ฟรายมีเฟรนช์ฟรายรสช็อกโกแลตโอเคทุกคนถ้าใครชอบ
ขอให้กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะครับว่าแบบไหนนะครับเราจะได้ทำคลิปได้ถูกนะ
เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย